แกยังกากไอ้เหี้ยรู้มือป่ะรู้มือป่ะไอ้สัตว์แพ้กูแล้วเว้ยเข้าใจป่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยแพ้กูเล่นหมัดเว้ยสัตว์กูเล่นกันตามหมัดแต่มึงเล่นอาวุธแต่มึงแพ้พวกกูเข้าใจป่ะไอ้สัตว์ถึงพวกกูพวกกูเพิ่งมาเล่นอาวุธอะไอ้เหี้ยจอกไอ้เด็กเหี้ยเข้าใจป่ะไอ้สัตว์แพ้แล้วเว้ยแพ้แล้วไอ้เหี้ยแพ้แล้วมั่นใจคุยเลยว่าชนะพวกกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกากไอ้ควายไอ้เหี้ย
นั้นเอาศพไปบ้านนั้นตาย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 
ตายตาย
เด็กแต่เกมพลิกเสือกโดนเด็กกดทุกเพลงแรปแต่เรื่องสลัมไอ้สัตว์สงสัยจะเก็บกดมึงเรียกลูกพี่วันนี้มึงมาด้วยเลยกูจะได้เก็บหมดหลังจากได้ฟังเพลงนี้กูรับประกันว่าพวกมึงจิตตกคนอื่นดมเป็นควันแต่ไอ้ระยำนี่ดมเป็นขีดคนอื่นเขาเก่งเรื่องคำแต่ไอ้เฮียนี่แม่งเก่ง
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เหี้ยอะไรวะไอ้อาบาย
ยังไม่หยุดนะบาสกูยังไม่หมดกูมีอีกอย่างเจราชาใต้ดินไอสัตว์ลูกกากูบินมีปีก
คุยอะไรสัตว์คุยอะไร
แตกหมดแล้วมั้งวันวันๆมึงก็นั่งเคี้ยวแต่หนมฟันมึงแตกหมดแล้วมั้งไอ้เฮียรูบิทก็ชอบเสือกแม่งแดกแต่ของหวานทั้งนั้นกูบอกแล้วบาสไม่ได้เล่นกับกูมึงก็รู้อยู่ว่ากูใส่ไม่ยั้งโนบิตะเฮียอะไรวะไว้ผมทรงรากไซเพลงก็ขโมยเข้ามาไอสัตว์มึงแม่งไม่เช็คเลยภาพใครอยากจ้างน้องกูไปยิงชิบหายไอสัตว์แต่กูต้องห้ามใจแรปอังกฤษมึงฟังไม่ออกไอสัตว์กูเลยต้องพากไทยไอสัตว์กูตัวคนเดียวพวกมึงรุมกันทั้งวงการในบาสมึงใจเย็นๆมึงไม่เคยทำใครเจ็บเลยสักงานกูรอมึงปล่อยเพลงนี้ตั้งแต่สองปีก่อนกูรอมาตั้งนานเมื่อไหร่มึงจะเลิกท่องอาขยานบนบีทไอสัตว์กูรำคาญมึงเข้าไปเปิดแบรนโดแต่พี่กับเพื่อนมึงโดนแทงแต่ว่าไอ้บาสมันไม่แก้หรอกมันไม่ใช่คนหัวรุนแรงมันมิวบอกว่ากูหลุดแต่แม่งเป็นคนพากูตบแซนกูเห็นนะเจเพื่อนกระปุกใหญ่เลยอยู่โรงแรมถึงกูจะเคยโดนเตะแต่โดนปล้นสร้อยกูไม่เคยเอ็กโอทำเพลงที่กูแต่มันยังขอตังค์แม่อยู่เลยเมื่อปืนจ่อหัวพี่สาวตัวเองจำได้หรือเปล่าเอ่ย